ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
นาคีมีพิษเพียง สุริโย เลื่อยบ่ทำเดโช แช่มชา พิษน้อยยิ่งโยสง แมลงป่อง ชูแต่หางเองอา อวดอ้างฤทธี พระสมุทรสุดลึกโลน คนนานา สายดิ่งทิ้งทอดมา อย่างได้ เขาสูงอาจวัดว่า กำหนด จิตมนุษย์นี้สาย อยากแท้ ยังถึง 7 วันเว้นดีดซ้อม ดนตรี อักขระ5 วันนี้ เนิ่นช้า 3 วันจากนารี เป็นอื่น วันหนึ่งเว้นล้างหน้า อับเศร้า สีมอง การบัวบอกลึกตื่นชลทาน มันระยาดสอสันดาน ชาติเชื้อ ยอมยา โฉดฉลาดเพราะคำขาน ควรทราบ ยอมยาเหี่ยวแห้งเรือ บอกร้าย แสลงดิน เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้ว แนงนิ่ง หาง่ายหลายหมื่นมี มากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนเชียวาด หายากฝากพี่ไข่ อยากแท้ จักหาง
จากโคลงโลกนิติ พระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาติศร ในหนังสือเรียนภาษาไทยชุด ทักษสัมพันธ์ เล่ม 3 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หน้า 66 68 69 70 และ 71
น